เข้าใจถูกต้องว่าเป็นไปเพื่อการรู้แล้วล่ะ
ที่เข้าใจถูกต้องเป็นอย่างไรท่าน
เข้าใจถูกต้องคือไม่มีเราที่จะไปกำหนด
แล้วอะไรที่ไปรู้
เดี๋ยวนี้รู้อะไรเจ้าคะ
อาตมาก็กำลังพิจารณาตามคำพูดของท่านอาจารย์
กำลังพิจารณาคือเราคิด
เจริญพร
ไม่ใช่ความเข้าใจว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคำเป็นปัญญาที่แฝงลึก ที่จะต้องเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นที่จะละความเป็นเรา
อาจารย์ครับ พูดหลายครั้งว่าให้ฟัง ผมไม่แน่ใจว่าฟังธรรมะแบบไหน
ฟังรู้ว่าขณะนี้มีธรรมะกำลังปรากฏ แน่ๆไม่ขาดเลยตั้งแต่เกิดจนตายเป็นธรรมะทั้งหมด แต่เพราะไม่รู้จึงเข้าใจว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดและเป็นเราตลอดเวลา
พอดีมีครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ เราจะฟังแบบไหนดีครับอาจารย์ จะฟังของท่าน
ฟังว่าครูบาอาจารย์พูดเรื่องอะไร ถ้าพูดให้ทำผิด จะเป็นครูบาอาจารย์ได้ยังไงไม่ให้เข้าใจแต่ให้ทำไม่มีสักคนเดียวที่ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกให้ทำ บอกให้เดินบอกให้นั่งบอกให้กำหนดไม่มีเลยในพระไตรปิฎกเจ้าค่ะ เจ้าต้องเป็นคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ
รูปเท่านั้นในชีวิตประจำวันไม่เกิน7
ครับ คือเมื่อก่อนเรามีความเห็นผิดว่าน้ำก็คือที่มันเป็นของเหลวที่พวกเลือดพวกเสลดอะไรพวกนี้
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นทุกคำที่เคยฟังมาทิ้งหมด เมื่อศึกษาพระธรรมรู้ว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องเป็นคำที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ ครับ อาจารย์บอกว่าไม่เห็นต้องไปปฏิบัติ ไม่ต้องเดินจงกรมไม่ต้องอะไร
เดี๋ยวก่อนนะคะ ที่อาจารย์บอกว่าไม่เห็นต้องไปปฏิบัติดิฉันพูดหรือว่ามีข้อความในพระไตรปิฎกที่ไม่เห็นมีใครไปปฏิบัติหรือต้องไปปฏิบัติเลย
ปฏิบัติ
นั่งอยู่ที่นี่รู้ได้ไหม
รู้ได้ครับ
แล้วไปทำไม แล้วไปไหน รู้ตรงไหนก็ตรงนั้น
ครับ ที่อาจารย์บอกไม่เห็นต้องไปเดินจงกรมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่า
ผิดหรือเปล่าล่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสอานิสงส์การเดินจงกรมอยู่
จังกัมมะคืออะไร
เดินกลับไปกลับมาครับ
ทำไมเดินกลับไปกลับมา
ผมมีความรู้แบบนั้นครับ
เห็นไหมคะอย่างนี้หรือคะศึกษาธรรมะ รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ ง่ายเหลือเกินอย่างนี้หรือ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไปเดินกลับไปกลับมาและรู้แจ้งอริยสัจมีหรือในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ความรู้ผมมีแค่นี้เลยพูดออกมา
ไม่ใช่ค่ะก็เมื่อกี้สงสัยไงว่าทำไมพูดอย่างนั้นทำไมดิฉันพูดอย่างนั้น
ใช่ครับ ครับ
ก็เพราะเหตุว่าไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคำสอนที่ไหนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าไปเดินกลับไปกลับมาจงกรมแล้วก็จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมมีไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีและทำทำไม ทำเพราะอะไร
ว่า แต่พระเจ้าก็บอกอานิสงส์การเดินจงกรม
ยังไม่รู้จักเลยว่าจงกรมคืออะไร และบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกนี่คือการตู่ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำไม่จริงทั้งหมดทำลายคำจริง เพราะฉะนั้นคำไม่จริงทั้งหมดทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่อานิสงส์ของจงกรมก็ไปคิดเอง โดยไม่รู้ว่าจังกัมมะคืออะไร
ขออาจารย์ช่วยอธิบายครับ
การก้าวไปตามลำดับคือเดิน
ครับ
ทุกวันนี้เดินหรือเปล่าคะ
เดินครับ
เดินไปไหน
ไปทุกที่เลยครับ
ค่ะมีเดินใกล้เดินไกลไหม
มีครับ
ค่ะอยู่ในห้องอยู่ในบ้านเมื่อยเดินไหม แก้เมื่อย
มีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าขณะนั้นนะคะไม่รู้ ชื่อว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า เดินไปนั่นแหละจงกรมนั่นแหละที่กล่าวว่าอานิสงส์นั่นแหละ โดยไม่เข้าใจเลยเนี่ยจะเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่าเพราะว่าทุกคำเป็นปัญญา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการกระทำใดๆที่เข้าใจว่าส่งเสริม พระศาสนา แต่เมื่อไม่เข้าใจและผิด เข้าใจว่าส่งเสริมแต่ความจริงทำลายพระศาสนา อย่างเมื่อกี้นี้ พูดว่าจงกรมเนี่ยแล้วเข้าใจว่าสรรเสริญเนี่ยแล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือการทำลายพระศาสนา
ยังไงคือถูกครับตรงนี้
ก็เดินธรรมดาไม่ใช่เหรอคะเป็นเราหรือว่าเป็นธรรมะ
เป็นธรรมะครับ
รู้ไหมตอนนั้นที่เดิน
รู้บ้างไม่รู้บ้างครับ
รู้อะไรที่รู้บ้าง
รู้ความเคลื่อนไหวครับ
รู้ความเคลื่อนไหวก็ใครก็รู้นี่ค่ะ
ครับ
ยกมือใครก็รู้เดินใครก็รู้ไม่เห็นมันประหลาดอะไรเลย
ครับ
แล้วไงคะ พระพุทธเจ้าสอนให้ทำอย่างนั้นเหรอ เห็นไหมคะไม่คิด
ครับ
ไม่ไตร่ตรองเป็นการทำลายพระศาสนา ตอนนี้เข้าใจ เดินหรือยังคะ
เข้าใจครับ
เข้าใจว่ายังไง
ความเคลื่อนไหวก้าวไหว
เป็นธรรมดาเป็นธรรมะค่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะเพราะฉะนั้นต้องฟัง
ครับ ครับ
จนกระทั่งเข้าใจว่าไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไม่ใช่เรา ไม่ใช่ให้ไปทำเดินแล้วจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมผิด
ครับผม
ถ้าเข้าใจว่าชีวิตประจำวันทั้งหมดเป็นธรรมะตั้งแต่เกิดจนตาย เดินก็ต้องเป็นธรรมะด้วย เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าขณะนั้นเมื่อเป็นธรรมะไม่ใช่เราแล้วเป็นธรรมะอะไรค่ะ ไม่ใช่ให้เราเป็นคนจงใจไปค้นคว้าในขณะนั้น แต่ว่าฟังธรรมะและเข้าใจ เห็นความเป็นอนัตตาว่าขณะนั้นสามารถจะเข้าใจได้หรือไม่ ถ้าไม่สามารถจะเข้าใจก็เป็นธรรมะอย่างหนึ่ง กว่าจะละจนทั่วว่าทั้งหมดไม่มีเราเลย ไม่ใช่ให้เราไปจงใจแล้วเราจะรู้นั่นผิด แต่ฟังธรรมะค่อยๆเข้าใจขึ้นค่อยๆเข้าใจขึ้นจนกระทั่งรู้ด้วยตัวเองว่าขณะนั้นมีอะไรที่เป็นธรรมะ
ขออาจารย์ชี้แนะอิริยาบถอื่นครับยืนเดินนั่งนะครับ
เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ให้เราไปจงใจจะรู้ในขณะนี้ที่นั่ง
ครับ
มีตัวเราไปนั่งหา ว่านี่เป็นธรรมะอะไรไม่ใช่ แต่ฟังแล้วเข้าใจว่าขณะนี้เป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ฟังเพื่อที่จะเข้าใจธรรมะไม่ใช่จงใจตั้งใจว่าเดี๋ยวนี้อะไรเป็นธรรมะตอนนั้นอะไรเป็นธรรมะเป็นธรรมะทั้งหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นฟังจนกระทั่งเข้าใจจนกระทั่งขณะนั้นเกิดเข้าใจก็เป็นธรรมะไม่ใช่เราเป็นตัวตนไปพยายามที่จะให้เกิดขึ้น ถ้ายังคงเป็นเราพยายามก็คือว่าลืม ว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่ใช่บอกว่านั่งให้รู้อย่างนี้ยืนให้รู้อย่างนั้นเดินให้รู้อย่างนี้ไม่ใช่เลย
พอดีอาตมาก็ได้อ่านวิสุทธิมะเกี่ยวกับอานาปานสติ ท่านบอกว่าอานาปานสตินั้น เหมาะสมกับพระมหาบุรุษ ในที่นั้นไม่ถึงว่าอะไรท่านอาจารย์
ผู้ที่จะถึงความเป็นพระอรหันต์เจ้าค่ะ
แต่เราก็ทำได้ใช่ไหม
ถ้าเราก็ทำก็คือจบอีกเหมือนกันเจ้าค่ะ จบทุกครั้งที่เข้าใจว่าเราทำ ไม่ใช่เข้าใจแล้วละความเป็นเรา สองทางนี้เป็นคนละทางเจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นธรรมะหรือว่าเป็นพระคุณเจ้า
เดี๋ยวนี้เป็นธรรมะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ลมหายใจปรากฏ ขณะนั้นเป็นอะไร
ก็เป็นธรรมะ
ก็เป็นธรรมะ แล้วก็ละไม่มีความติดข้องต้องการเพราะรู้ว่าลมหายใจก็ดับ จะเรียกตลอดเวลาแต่รู้อะไร
รู้ลม
รู้ว่ายังไงใช่คะ
ก็ลมเขาออกเขาออกอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเป็นพระคุณเจ้าที่รู้ลม ไม่มีสติสัมปชัญญะที่เกิดเพราะเข้าใจ โดยความเป็นอนัตตาแล้วละ เพราะรู้ว่าขณะนั้นก็เป็นแต่เพียงธรรมะอย่างหนึ่ง หนทางสองทางนี่ต่างกันหนทางหนึ่ง ไม่รู้ทำ ด้วยความต้องการ ติดข้องไปเรื่อยๆอีกหนทางหนึ่งเข้าใจถูกต้องว่าไม่มีเราและเป็นอนัตตาความเข้าใจธรรมะก็เป็นอนัตตาด้วย เดี๋ยวนี้สติสัมปชัญญะเกิดไหมหรือเราทำ นี่ก็ต่างกันแล้ว ถ้าเราทำก็หนทางผิดแน่ ถ้าสติสัมปชัญญะเกิด เหตุใดจึงชื่อว่าสติสัมปชัญญะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็คิดว่าสติสัมปชัญญะเกิดแล้วหรือเขาบอกว่าเนี่ยเป็นสติสัมปชัญญะไม่ใช่ ทั้งหมดต้องเป็นความเข้าใจถูกต้องเป็นความรู้ถูกเจ้าค่ะ ฟังจนกระทั่งเข้าใจแล้วละความเป็นเรา เพราะค่อยๆเข้าใจขึ้นค่อยๆเข้าใจขึ้นจนกระทั่งเวลาที่ มีความเข้าใจพอเป็นสัจจญาณมั่นคง เป็นปัจจัยให้สติสัมปชัญญะเกิดขณะไหนเมื่อไหร่ก็รู้ตามความเป็นจริงโดยความเป็นอนัตตาว่านั่นไม่ใช่เราแต่เป็นสติสัมปชัญญะ เวลานี้ลมหายใจปรากฏหรือเปล่า
ปรากฏ
ปรากฏกับพระคุณเจ้าเดี๋ยวนี้
เจริญพร
ไม่ต้องทำอะไร
แต่เราไม่รู้นะ
เพราะไม่รู้เห็นไหมเจ้าค่ะ ลมหายใจปรากฏก็ไม่รู้แล้วพระคุณเจ้าจะบอกว่าลมหายใจปรากฏ
ตอนที่อาจารย์พูดอาตมาก็มาดู
เพราะฉะนั้นก็เป็นพระคุณเจ้าดูไม่ใช่เป็นสติสัมปชัญญะที่เกิดและเข้าใจถูกต้อง เคยได้รับคำบอกเล่าให้ดูให้ทำมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นไม่มีความเข้าใจถูกต้องว่าเป็นไปเพื่อการรู้แล้วล่ะ
ที่เข้าใจถูกต้องเป็นอย่างไรท่าน
เข้าใจถูกต้องคือไม่มีเราที่จะไปกำหนด
แล้วอะไรที่ไปรู้
เดี๋ยวนี้รู้อะไรเจ้าคะ
อาตมาก็กำลังพิจารณาตามคำพูดของท่านอาจารย์
กำลังพิจารณาคือเราคิด
เจริญพร
ไม่ใช่ความเข้าใจว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง มีลักษณะเฉพาะแต่ละหนึ่ง ปรากฏแล้วสักแต่ว่ารู้แล้วก็ดับไป ไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นทุกคำเป็นปัญญาที่แฝงลึก ที่จะต้องเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นที่จะละความเป็นเรา
อาจารย์ครับพูดหลายครั้งว่าให้ฟัง ผมไม่แน่ใจว่าฟังธรรมะแบบไหน
ฟังรู้ว่าขณะนี้มีธรรมะกำลังปรากฏ แน่ๆไม่ขาดเลยตั้งแต่เกิดจนตายเป็นธรรมะทั้งหมด แต่เพราะไม่รู้จึงเข้าใจว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดและเป็นเราตลอดเวลา
พอดีมีครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ เราจะฟังแบบไหนดีครับอาจารย์จะฟังของท่าน
ฟังว่าครูบาอาจารย์พูดเรื่องอะไร ถ้าพูดให้ทำผิด จะเป็นครูบาอาจารย์ได้ยังไงไม่ให้เข้าใจแต่ให้ทำไม่มีสักคนเดียวที่ไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกให้ทำ บอกให้เดินบอกให้นั่งบอกให้กำหนดไม่มีเลยในพระไตรปิฎกเจ้าค่ะ
คือสมัยนี้มีครูบาอาจารย์มากมายที่แสดงธรรมนะ เราจะสามารถรู้ได้อย่างไรว่าบุคคลนี้เป็นกัลยาณมิตรท่านอาจารย์
ถ้าไม่เคยฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยไม่รู้ ไม่มีอะไรจะเป็นเครื่องวัดเครื่องตัดสินได้เลย ว่าพูดถูกหรือผิด แต่เมื่อได้ศึกษาธรรมะ ด้วยความเคารพอย่างยิ่งได้เข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังก็รู้ว่าใครผิดใครถูก ถ้าไม่มีความรู้เลยจะตัดสินได้ยังไง แต่เพราะเหตุว่าได้รู้แล้วได้เข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอใครพูดคำซึ่งไม่ใช่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็รู้ว่านั่นคิดเอง สอนเองคิดเอง ขณะนั้นก็เป็นคำสอนของผู้ซึ่งไม่ใช่ ได้ศึกษาเข้าใจพระธรรมจึงกล่าวคำที่ตรงกันข้าม กับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำที่ตรงกันข้ามกับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการทำลายคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
การนะครับ รู้ว่ารู้ธรรมะแต่ละหนึ่ง คือ ในขณะที่ปรากฏตอนนี้ธรรมะนั้นก็เคลื่อนไปอีก
ธรรมะเคลื่อนไม่ได้เจ้าค่ะ
มันดับแล้วก็สภาวะใหม่เกิดแบบนี้นะ
เขาไม่ได้ดับให้เห็นเลยจนกว่าจะเป็นวิปัสสนาญาณ จะมาดับกันเดี๋ยวนี้ไม่ได้
แล้วถ้ายังไม่ถึงวิปัสสนาญาณเนี่ย
ยังไม่ถึงวิปัสสนาญาณก็ฟังเพื่อละความเป็นเรา ส่วนใหญ่คนถูกสอนจากใครก็ได้ที่เห็นว่า คนที่ฟังต้องการรู้ต้องการเข้าใจต้องการเห็นการเกิดดับต้องการถึงนิพพานแต่เขาไม่มีความเข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้น ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าแต่ละหนึ่งจิตที่เกิด เป็นสิ่งที่มีชีวิต ถ้าไม่มีจิตไม่มีเจตสิกซึ่งเป็นสภาพรู้ก็ไม่มีชีวิตไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล สิ่งที่มีชีวิตเพราะมีจิตและเจตสิก ถ้าศึกษาต่อไปจะรู้ว่า ชีวิตเพราะเป็นชีวิตตินทริยะเจตสิกซึ่งเกิดกับธาตุรู้ที่เกิดด้วยกันทำให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดำรงชีวิต ทำให้ต่างกับสิ่งซึ่งไม่มีชีวิตตินทริยะเจตสิกนี่เป็นสิ่งที่เป็นคำโดยตรงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นในขณะนี้ทุกคนมีจิตแต่ละหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ ถ้าจิตหนึ่งนี้ยังไม่ดับจิตอื่นเกิดไม่ได้เลย จะมีจิตสองจิตสามจิตเกิดพร้อมกันซ้อนกันอย่างนั้นไม่ได้ แต่จิตหนึ่งขณะที่เกิดต้องดับไป ปราดไปหมดไปทั้งสามขณะเพราะว่าทรงแยกให้เห็นว่าแม้จิตเกิดดับเร็วสักเท่าไหร่ก็ตามจิตหนึ่งขณะ เป็นอุปาทขณะขณะเกิดไม่ใช่ขณะดับ และเมื่อเกิดแล้วก็ตั้งอยู่ทิฏฐิขณะยังไม่ดับ และต่อจากนั้นก็ภังคขณะแม้เกิดดับเร็วสักเท่าไหร่ก็ตามจิตหนึ่งขณะก็ยังสามารถจำแนกเป็นขณะย่อยได้สามคือขณะเกิดไม่ใช่ขณะดับ ขณะตั้งอยู่ไม่ใช่ขณะเกิดขณะดับ ขณะดับก็ไม่ใช่ขณะเกิดไม่ใช่ขณะตั้งอยู่ถ้าจิตนั้นไม่ปราดไปหมดทั้งสามอนุขณะจิตต่อไปเกิดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อจิตหนึ่งขณะหมดไปแล้วปราดไปแล้วทั้งสามขณะหมดสิ้นเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดโดยความเป็นอนันตระปัจจัย หมายความว่าไม่มีระหว่างขั้นเลย ใครจะไปห้ามไม่ให้จิตเกิดสืบต่อไม่ได้ตั้งแต่เช้ามาจนถึงเดี๋ยวนี้จนถึงขณะนี้ที่กำลังพูดก็เป็นจิตเจตสิกทั้งนั้นที่เกิดดับสืบต่อแต่ละขณะ และใครรู้บ้างว่าในจิตหนึ่งขณะของตนเอง มีอะไรบ้างในแสนโกฏกัปที่สะสมมา ที่แน่นอนที่สุดคือความไม่รู้ ความติดข้อง กิเลสอีกมากมายมหาศาล โลภะโทสะความสำคัญตนความริษยา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฝ่ายไม่ดีสะสมมาเป็นอนุสยะ นอนเนื่องอยู่ในจิตแต่ละขณะซึ่งเกิดดับสืบทอดกันแต่ละหนึ่งขณะสู่ขณะต่อๆไป ถ้าเป็นทางฝ่ายดีก็สะสมด้วยเพราะฉะนั้นทางฝ่ายดีบางคนก็มีอัธยาศัยในความเมตตาในทางกรุณาในการช่วยเหลือคนอื่นในการมีความอ่อนโยนไม่มีความดุร้ายเป็นต้นพวกนี้เจ้าค่ะเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างทั้งดีและชั่วที่สะสมมาเป็นอาสยานุสยะ แต่ถ้ากล่าวถึงฝ่ายไม่ดีฝ่ายเดียวต้องคืออนุสยะอนุสัยเพราะฉะนั้นแต่ละจิตขณะนี้ทรงอุปมาว่าเน่าเหม็นเป็นเชื้อโรค เต็มไปด้วยโรคนานาชนิดเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยจะฟังธรรมะจะเอาธรรมะจะประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพานมีวิธีอะไรที่สอนมาบอกมาเพื่อที่จะได้ไปทำไปกำหนด ไม่ได้ชำระจิตเลย ถ้าจะชำระจิตหมายความว่าความเข้าใจธรรมะทีละน้อยค่อยๆไปทำให้จิต บริสุทธิ์ขึ้นพร้อมที่จะเข้าใจในขณะที่ฟังแล้วมีสิ่งที่กำลังปรากฏตามที่ได้ฟัง แต่เวลานี้เพราะความไม่รู้มากมายมหาศาล ความติดข้องในความเป็นเราก็มากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นทั้งๆที่สภาพธรรมะขณะนี้กำลังเกิดดับ อวิชชาไม่สามารถจะรู้ได้ ด้วยจิตซึ่งเต็มไปด้วยความไม่รู้ และความเศร้าหมองสกปรกเชื้อโรคเยอะแยะมากมาย โรคร้ายทั้งหลายอยู่ที่นั่นแล้วจะให้เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏได้ยังไง เพราะฉะนั้นพระธรรมที่ได้ฟังค่อยๆชำระจิต ให้สะอาดขึ้นเพราะเข้าใจถูกต้องจนสามารถที่จะฟังแล้วขณะนี้มีสิ่งใดที่ปรากฏปัญญาก็สามารถที่จะรู้ถึงสภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นนี่คือการศึกษาธรรมะให้เข้าใจขึ้นเพื่อละความไม่รู้ เพื่อละความอยากจะรู้เพื่อละความอยากจนกระทั่งไปพยายามทำให้รู้ซึ่งผิดทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เท่ากับเติมเชื้อโรค เติมความสกปรกเติมความเน่าเหม็นลงไปและอย่างนี้จะ เข้าใจธรรมะได้อย่างไรว่าเป็นเรื่องละแต่ต้องรู้เพราะไม่ใช่เราที่ละแต่ต้องเป็นปัญญาความเห็นที่ถูกต้องละความที่ไม่รู้ และความติดข้องสองทางนี้ ตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นจะมาบอกให้ทำยังไงจะได้รู้สภาพธรรมะที่กำลังเกิดดับแล้วจิตที่สะสมมาแสนโกฏิกัปเป็นยังไงเหมือนเดิมสกปรกเน่าเหม็นเป็นโรคแล้วจะไปรู้ความจริงได้ยังไง เพราะฉะนั้นหนทางก็คือว่าฟังเข้าใจเริ่มรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ละความหวังที่จะไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะการที่จะประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะไม่ใช่ด้วยความหวัง ไม่ใช่ด้วยความต้องการปิดกั้นทันที กำลังฟังหรือเปล่าเจ้าคะ
เจริญพร
ฟังอะไรเจ้าคะ
ฟังธรรมะ
ธรรมะคืออะไร
สิ่งที่มีจริง
เดี๋ยวนี้มีไหมเจ้าคะ
มี
เกิดหรือเปล่าถึงได้มี
เจริญพร
เกิดแล้วดับไหม
ดับ
ความจริงเป็นอย่างนี้รู้ได้ไหมเจ้าคะ เมื่อความจริงเป็นความจริงรู้จริงอย่างนี้ได้ไหม
ได้ตามที่สติเป็น
รู้ได้แต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
เจริญพร
เพราะเดี๋ยวนี้เพิ่งจะฟัง
แล้วฟังอย่างเดียวไม่ต้องเรียนหรอท่านอาจารย์
พระคุณเจ้าจะทำอะไร
คือหมายถึงว่าเรียนค้นคว้าหนังสืออย่างนี้
เพื่ออะไร
เพื่อจะมีความรู้
เช่น
เช่นเกี่ยวกับเรื่องการ รักษาศีลอย่างนี้นะ
รักษาศีลศีลคืออะไร
ถือว่าปกติก็ได้
ปกติของอะไร
ของกายวาจาจิต
เพราะฉะนั้น ศีลจำแนกเป็นประเภทได้เท่าไหร่
อันนี้อาตมาก็ไม่ทราบจริง
อกุศลศีล
เจริญพร
กุศลศีลอัพยากตศีล นี่ข้อความในพระไตรปิฎก ถ้าไม่มีจิตจะมีศีลไหมจ๊ะคะต้นไม้ใบหญ้ามีศีลไหม
ไม่มี
เพราะฉะนั้น ถ้ามีแต่จิตเจตสิกไม่มีกาย จะมีวาจาและการกระทำใดๆไหม
ก็ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นเมื่อมีนามธรรมและรูปธรรม เพราะฉะนั้นรูปธรรมเป็นไปตามอำนาจของจิต เพราะฉะนั้นถ้าอกุศลจิตเกิดขึ้น
เจริญพร
การกระทำทั้งหมดเป็นอกุศลศีล คำพูดที่เกิดจากอกุศลทั้งหมด ก็เป็นอกุศลศีลวาจาก็เป็นอกุศลศีล แต่ขณะใดที่เป็นกุศลกายที่เป็นไปในกุศล ก็เป็นกุศลศีลปกติที่จะเป็นไปตามจิตและเจตสิก สำหรับพระอรหันต์ไม่มีกุศลและอกุศลแต่ท่านก็มีการเทศนามีการสนทนาธรรมมีการช่วยรักษาคนป่วยที่เป็นพระภิกษุด้วยกัน มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่อกุศลและไม่ใช่กุศลแต่เป็นอัพยากตะเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นศีลต้องเป็นเรื่องของจิตและเจตสิก
ก็แสดงว่าในขณะที่คนหลับสนิทนี่มีจิตไหมท่านอาจารย์
คนที่หลับสนิท
ใช่ จะมีจิตไหมตอนนี้
จะมีจิตไหม พระคุณเจ้าลองคิดก่อนว่ามีหรือไม่มีเจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีก็ตายนี่สิเนาะ
เพราะฉะนั้นมีไหมเจ้าค่ะ
มี
ถูกต้องเจ้าค่ะอะไรที่ถูกต้องไตร่ตรองนี่คือพิจารณานี่คือเข้าใจนี่คือความจริงไม่ใช่ให้ไปไตร่ตรองเรื่องอื่น ไม่ใช่ให้มีตัวตนต่างหากไปพิจารณา แต่ขณะที่ได้ยินและก็ลองคิดขณะนั้นก็คือพิจารณาแล้ว ถึงได้ตอบได้ หลับสนิทพระคุณเจ้า ชื่ออะไรเจ้าคะ
ไม่รู้
อยู่ที่ไหนเจ้าคะ
ก็ไม่รู้
พ่อแม่เพื่อนฝูง
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
เจริญพร
แต่มีจิต
เจริญพร
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราได้พูดถึงจิตสองประเภท คือเมื่อเป็นจิตต้องรู้ ไม่ว่าขณะไหนทั้งสิ้นจะหลับจะตื่นถ้ามีจิตจิตเป็นสภาพรู้เกิดขึ้นต้องรู้ และสิ่งที่ถูกจิตรู้ต้องมี สิ่งที่ถูกจิตรู้ ใช้คำว่าอารมณ์ในภาษาไทยแต่ความจริงก็คืออารมณะในภาษาบาลี มีอารมณ์โดยไม่มีจิตได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แต่มีเสียงที่จิตไม่ได้ยินมีไหม มีเพราะฉะนั้นเสียงที่จิตไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ใช่อารมณ์ เฉพาะเสียงที่จิตกำลังได้ยินเสียงนั้นเท่านั้นที่เสียงนั้นเป็นอารมณ์เฉพาะของจิตที่ได้ยินขณะนั้น เพราะฉะนั้นขณะใดก็ตามซึ่งไม่ใช่การรู้สิ่งที่มีปรากฏให้เห็นได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ขณะนั้นจิตเกิดเมื่อไหร่ก็ต้องรู้แต่ไม่ใช่เห็นไม่ใช่ได้ยินไม่ใช่ได้กลิ่นไม่ใช่ลิ้มรสไม่ใช่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่ใช่คิดนึกขณะนั้นมีจิตที่กระทำภวังคกิจ เพราะจิตทุกจิตเกิดขึ้นทำกิจการงานเพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาเรื่องของจิตตามลำดับว่าจิตนั้นเป็นจิตประเภทไหน เกิดเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลหรือเป็นผลของกุศลอกุศลที่ชื่อว่าวิบากภาษาบาลีใช้คำว่าวิบากะหรือกิริยาจิตไม่ใช่ทั้งกุศลอกุศลไม่ใช่ทั้งวิบาก พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความละเอียดให้รู้ว่าไม่ใช่ใครสักคนหนึ่ง แต่เป็นนิยามะคือเป็นธรรมเนียมของจิตซึ่งเมื่อเกิดแล้วต้องเป็นอย่างนี้ใครบังคับบัญชาไม่ได้เพราะฉะนั้นขณะใดก็ตามถ้าไม่ใช่จิตเห็นซึ่งอาศัยตาเป็นทางหรือเป็นทวารที่จะเห็นสิ่งที่ปรากฏที่กระทบตา ไม่ใช่ขณะที่กำลังได้ยิน ไม่ใช่ขณะที่ ได้ยินเฉพาะเสียงซึ่งต้องอาศัยทวารคือหูเสียงนั้นก็ต้องกระทบหูเป็นปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นได้ยินเสียงซึ่งกำลังกระทบหู ยังไม่ดับไปเพราะฉะนั้นขณะใดก็ตามที่ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสไม่คิดนึกก็ยังมีจิต ซึ่งเกิดขึ้นดำรงภพชาติมีอารมณ์เดียวกับปฏิสนธิจิตคือจิตขณะแรกที่เกิดขึ้นในชาตินี้เป็นผลของกรรมเดียวกันอารมณ์เดียวกันคืออารมณ์เหมือนกับจิตใกล้ตายของชาติก่อน ซึ่งชาติก่อนเราไม่รู้ว่าใกล้ตายเรามีอารมณ์อะไร จิตใกล้ตายเกิดขึ้นรู้อารมณ์ทางตาหรือทางหูหรือทางใจก็ไม่รู้ เมื่อไม่รู้ เพราะเหตุว่าเป็นคนละโลก ก่อนจะตายชาติก่อนนี่แหละรู้ละแต่พอจุติจิตเกิด ดับเคลื่อนพ้นสภาพความเป็นบุคคลนั้นปฏิสนธิจิตเกิดสืบต่อเป็นจิตขณะแรกที่ใช้คำว่าเกิดมีอารมณ์เดียวกับจิตใกล้ตายของชาติก่อน เพราะฉะนั้นไม่ได้อาศัยทวารหนึ่งทวารใดเลย ด้วยเหตุนี้จึงมีจิตสองประเภท จิตซึ่งเป็นวิถีจิตต้องอาศัยทวารหนึ่งทวารใดทางตาหรือหูหรือจมูกหรือลิ้นหรือกายหรือใจเกิดขึ้นหลายขณะไม่ใช่ขณะเดียว ก่อนเห็นก็ต้องมีจิตที่รู้ว่ามีสิ่งที่กระทบตา ขณะนั้นก็รู้รูปที่กระทบตาแต่ยังไม่เห็นก็เป็นวิถีจิตเพราะอาศัยการกระทบของรูปที่กระทบตาทำให้จิตนั้นเกิดขึ้นรู้ว่า มีสิ่งที่เกิดกระทบ นี่เป็นธรรมะทั้งหมดเจ้าค่ะนี่คือศึกษาธรรมะ พระคุณเจ้าพิจารณาว่าใครจะรู้ถ้าพระเจ้าไม่ทรงแสดงธรรม เพราะฉะนั้นฟังคำของพระพุทธเจ้าก็คือพูดถึงสิ่งที่มีซึ่งคนอื่นไม่รู้รู้ไม่ได้แต่ฟังแล้วสามารถเข้าใจได้ ในความไม่ใช่เรา ค่อยๆชำระจิตซึ่งเต็มไปด้วยความไม่รู้ค่อยๆสะอาดขึ้นจนกระทั่งพอได้ยินคำเก่าคำเดิมซึ่งได้ฟังบ่อยๆแต่ปัญญาเริ่มเจริญขึ้นจนสามารถที่จะมีความเห็นที่ถูกต้อง สิ่งหนึ่งสิ่งใดเดี๋ยวนี้เห็นเกิดขึ้นดับไปเป็นธรรมดา ไม่กลับมาอีกและไม่เหลือปัญญาไม่พอที่จะ ละความติดข้อง ถ้าปัญญาเริ่มเกิด สักแต่ว่าเห็น เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยว่าสักแต่ว่าเห็นไม่ใช่ไปคิดเอาเองว่าสักแต่ว่าเห็นแต่ต้องเป็นปัญญาความเข้าใจถูกจึงรู้ว่าแค่เห็นเท่านั้นไม่มีอะไรเลยแล้วก็ดับแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือ กว่าจะถึงวันนั้นที่ปัญญาฟังประโยคเดียวกันประโยคเดิม แต่กำลังของความเข้าใจเพิ่มขึ้น เพราะละคลายความเป็นเรามากจนกระทั่งสามารถที่จะ ถึงความจริงของสภาพธรรมะที่ปรากฏได้ ผู้ที่ศึกษาธรรมะจะได้สาระจากพระธรรมก็ต่อเมื่อเป็นผู้ตรง เพราะธรรมะตรงมากเพียงไม่ตรงนิดเดียวผิดละไม่ได้สาระจากพระธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นสัจจะจึงเป็นบารมี
โยมอาจารย์บอกว่า ฟังแล้วเข้าใจจนไม่มีตัวตน มาอยากถามว่า มีตัวตนกับไม่มีตัวตนเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างไรนะ
ขณะนี้เห็นไหมเจ้าคะ
เห็น
พระคุณเจ้าเห็นหรือว่าเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเห็น
อาตมาเห็น
เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวตนถูกหรือผิด เพราะว่า เห็นดับไปแล้วพระคุณเจ้าอยู่ไหน ถ้าเห็นเป็นพระคุณเจ้า เห็นดับแน่ๆเจ้าค่ะตอนหลับก็ไม่มีเห็นละเพราะฉะนั้นกำลังเห็นที่ว่าเป็นเราเห็นเนี่ย ตัวตนหายไปไหนทันทีที่สภาพธรรมะนั้นดับก็ต้องไม่มี แต่นี่ยังมีตัวตนอยู่เพราะไม่รู้ความจริงว่า ไม่ใช่เราเห็น ถ้าเห็นไม่เกิดจะมีเราเห็นไหมเจ้าค่ะ
ไม่มี
แต่เมื่อเห็นเกิดไม่รู้ความจริงว่าเราไม่ได้ทำให้เห็นเกิด ใครก็ทำให้เห็นเกิดไม่ได้ แต่เห็นเกิดแล้วดับ และสภาพที่เกิดดับนั่นหรือเป็นพระคุณเจ้า หรือเป็นธรรมะซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่แล้วก็ดับ แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยด้วย แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง มีผู้ให้กราบเรียนถามว่า